ประเด็นที่อยากชวนตามกันต่อคือเรื่องของการจับตาสภาพแวดล้อมทางทะเลและชายฝั่ง ปรากฏการณ์หญ้าทะเลได้รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดตรัง เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านตามกันมายาวๆจนภาพของพยูนผอมนะคะ เมื่อวานนี้คุณปิ่นศักดิ์สุรัสวดีอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งพร้อมคณะค่ะท่านลงพื้นที่ไปสำรวจพยูนแล้วก็ไปเก็บข้อมูลหาความเสียหายของหญ้าทะเลบริเวณเกาะมุกจังหวัดตรังนะคะภาพที่ลงไปในพื้นที่นักข่าวพลเมืองของเราติดตามไปด้วยรวมถึงทีมข่าวในพื้นที่ของไทย พี บี เอส ค่ะนี่คือภาพล่าสุดค่ะคุณผู้ชมหญ้าทะเลมันโผล่พ้นทรายขึ้นมานิดเดียวเองคุณปวีณา
อืม นิดมากๆค่ะ
นิดเดียวนะคะปกติต้องยาวกว่านี้ค่ะจากการสำรวจหญ้าทะเลในครั้งนี้พบว่าสาเหตุหลักที่ทำให้เสียหายแน่นอนค่ะสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงโลกร้อนเนี่ยนะคะน้ำทะเลมีอุณหภูมิสูงขึ้นทำให้ระดับน้ำลดต่ำนานกว่าปกติแต่นอกจากโลกร้อนอีกปมที่คนในพื้นที่ตั้งข้อสังเกตและรายงานไปแล้วก็คือเรื่องของการขุดลอกร่องน้ำกันตังจังหวัดตรังเพื่อการเดินเรือของกรมเจ้าท่าเพราะการลงพื้นที่สำรวจแหล่งหญ้าทะเลล่าสุดไปเจอเนี่ยค่ะคุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือดินมันค่อนข้างหนาทรายค่อนข้างหนาหญ้าโผล่พ้นขึ้นมาได้น้อยค่ะ
ค่ะ อืม ไปดูอีกหนึ่งภาพนะคะที่ทีมของเราเข้าไปสำรวจ จากนักข่าวพลเมืองนะคะ คุณจำนงศรีนคร ลงไปในพื้นที่นะคะ แล้วก็ไปพบนี่ค่ะ ตะกอนทรายที่ทับถมบริเวณแนวหญ้าทะเลเป็นจำนวนมาก ถ้าคุณผู้ชมสังเกต ตัวทรายเขาจะมีความหนาเป็นพิเศษ หนาผิดสังเกต ซึ่งคนในพื้นที่คาดว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากโครงการขุดลอกร่องน้ำกันตังนี่ไม่ใช่ประเด็นใหม่นะคะ ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เคยมีการร้องเรียนไปแล้ว แม้แต่ตอนที่ขุดลอกร่องน้ำจะไม่มีการดำเนินการแล้วก็ตาม แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับหญ้าทะเลรอบนี้ มันมีความคล้ายคลึงกันมากค่ะ ทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจึงได้เก็บตัวอย่างดินน้ำเพื่อไปสำรวจวิเคราะห์ภายในหนึ่งเดือนก็จะทราบผลนะคะ แล้วก็เตรียมหารือร่วมกับกรมเจ้าท่า หาแนวทางในการป้องกันผลกระทบจากการขุดลอกต่อไปด้วยค่ะ
ยังไม่ฟันธงว่าส่งผลต่อกันหรือไม่เรื่องของการขุดร่องน้ำแต่เป็นข้อสังเกตในพื้นที่ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำได้ไหมคะช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราพบว่าจุดแรกที่มีความเสียหายของหญ้าทะเลก็คือบริเวณเกาะลิบงจังหวัดตรังเกาะลิบงอยู่ห่างจากจุดที่เป็นจุดขุดลอกร่องน้ำเพื่อดำเนินการร่องเรือของท่าเรือกันตังสักประมาณแปดกิโลเมตรที่เราขีดเส้นสีเขียวหลังมีโครงการขุดลอกแหล่งหญ้าทะเลเกาะลิบงก็ผิดปกติมาโดยตลอดตั้งแต่ปี หกสาม จนมาล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้า ร้อยหกสิบหก หญ้าทะเลในแหล่งอื่นๆก็ได้รับความเสียหายเพิ่มเติมไล่สายตาขึ้นไปด้านบนของภาพจุดที่ได้รับความเสียหายก็คือหาดหยงหลำแหล่งหญ้าทะเลแปลงใหญ่อีกจุดหนึ่งที่เป็นประเด็นตอนนี้และมีการลงพื้นที่ไปก็คือที่เกาะมุกนะคะพื้นที่เหล่านี้ไม่เป็นแค่แหล่งอาหารของสัตว์น้ำหรือแหล่งอาหารของพยูนเท่านั้นแต่ยังเป็นตู้กับข้าวของคนในพื้นที่ค่ะไปฟังเสียงชาวบ้านที่เกาะลิบงสะท้อนถึงความผูกพันต่อระบบนิเวศตรงนี้ค่ะ
ในเรื่องของทรายที่มีปริมาณมากปริมาณมากในแต่ละปีเนี่ยเป็นล้านล้านคิวเนี่ยที่ทิ้งของดำเนินการเรื่องของสถานเนี่ย มีผลกระทบโดยมากเลย ทำไมเปลี่ยนแปลงสัญญาปราบและก็ตับต้มยาทะเลให้เสียหายตายครับ
มันก็กระทบกับผมเพราะว่าชาวบ้านเคยโละกุ้งโละปลาเมื่อก่อนมีนะแต่ตอนนี้ไปแต่งไปได้ค่ะไม่ค่อยดี
คอย ลดจำนวนลงปูที่ว่าใส่ปูอ่ะก็ลดลงกุ้งที่เคยลดได้เป็นแบบเยอะๆก็น้อยลงทรัพยากรทุกส่วนนะคะมีผลหมดเลย
แต่ผมว่าสักสักวันหนึงถ้าเราคิดกันได้เราร่วมมือกันได้และหน่วยงานรัฐก็ต้องจริงใจในการแก้ปัญหาผมว่าเหตุการณ์มันคงจะกลับมาดีจะเหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมอีกอีกเรื่องนึงแต่ว่าน่าจะดีกว่านี้